โอเคครับ สวัสดี สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม โอเค ครั้งที่แล้วพาทำโจทย์ Entrance ไปแล้วเรียบร้อยใช่ไหม แต่ว่าครูไปดู คลิปวิดีโอของตัวเองบางทีครูก็อาจจะอธิบายได้ ไม่ดีนักนะครับผม ก็ก่อนจะขึ้นบทที่2นะครับ ก็ขออธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับผม เรื่องค่าความละเอียดนะครับผม ไม้บรรทัดเหมือนเดิมครับผม ไม้บรรทัดของเราใช่ไหม ไม้บรรทัดของเราเนี่ย จากแต่ละช่องเนี่ย อันนี้มันห่างกัน 1 เซนใช่ไหมครับผม ทีละ 1 เซน เพราะฉะนั้นค่าความละเอียดของไม้บรรทัดอันเนี้ยก็จะเท่ากับ 1 เซนเลยนะครับผม โอเคไหม แต่ละช่องห่างกัน 1 เซน ก็คือ มันไม่มีทศนิยมนั่นเอง ค่าความละเอียดก็จะเป็นแบบไม่มีทศนิยมนะครับผม โอเคไหมเอ่ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เปลี่ยนหน้าจอแป๊บหนึ่ง โอเค ต่อมา โอเค ต่อมา อันนี้ครับผม ค่าความละเอียดของเครื่องมือ ช่องแรกเป็น 0.1 ช่องที่2 เป็น 0.2 ช่องที่3 เป็น 0.3 คือ แต่ละช่องมันห่างกัน 0.1 ใช่ไหม ค่าความละเอียดมันก็คือทศนิยม 1 ตำแหน่งใช่ไหมครับผม โอเคไหม อันข้างบนนะครับผม แต่ละช่องไม่มีทศนิยม ค่าความละเอียดของ เครื่องมือก็คือเป็นแบบไม่มีทศนิยมด้วยนะครับผม แต่อันนี้ แต่ละช่องห่างกัน 0.1 เซน เพราะฉะนั้นค่าความละเอียดก็จะเท่ากับ 0.1 ก็คือค่าความละเอียดอ่ะ มันคือทศนิยมของเครื่องมือวัดของเรานั่นแหละนะครับผม โอเคไหม อันนี้ แต่ละช่องมันห่างกัน 0.2 แต่ค่าความละเอียดของมันอ่านเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับผม ทศนิยม 1 ตำแหน่งใช่ไหม เพราะฉะนั้นค่าความละเอียดของมันก็คือทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับผม ครั้งที่แล้วครูอาจจะอธิบายไม่ดีนะครับผม อันนี้มันห่างกันทีละ 0.2 ก็จริงนะครับผม ห่าง ช่องละ 0.2 แต่ค่าความละเอียดคือทศนิยมของเครื่องมือนั้นๆนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็คือทศนิยม 1ตำแหน่งนั่นเอง ละเอียด ก็คือทศนิยมระดับ 0.1 เซนนะครับผมโอเคไหม ก็หวังว่าคงเข้าใจมากขึ้นนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็เอามาถามได้ที่โรงเรียนหรือทัก เฟซทักไลน์มาหาก็ได้นะครับผมโอเคไหม โอเคหวังว่าคงเข้าใจมากขึ้นนะก็ระดับม.ปลายก็คงไม่ยากไปกว่านี้แล้วแหละนะครับผมก็คงใช้ระดับไม้บรรทัดนะ โอเค ขึ้นบทถัดไปครับผม บทที่2นะครับผมเรื่อง การเคลื่อนที่แนวเส้น ตรงนะครับผม <coughs> ก็ เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างเยอะ และบางทีก็ยากด้วยนะครับผมแต่ก็ค่อยๆเรียนกันไปเนาะ คราวนี้มาดูว่าการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเค การเคลื่อนที่แนวเส้นตรงนะครับผมก็ จะแบ่งออกเป็น เวกเตอร์กับสเกลาร์นะครับผมซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยก็คือ ถ้ารวมกันแล้วก็จะกลายเป็นปริมาณทางฟิสิกส์ก็คือเป็นปริมาณหนึ่งนั่นเองนะครับผม โอเคไหม คราวนี้มาดู ฝั่งสเกลาร์ก่อนนะครับผมฝั่งสเกลาร์หมายความว่าอะไรสเกลาร์หมายความว่า คือ มีขนาดแต่ ไม่มีทิศทางนะครับผม มีขนาด แต่ไม่มีทิศทางนะครับผมมันเป็นยังไงเดี๋ยว ค่อยไปลงลึกกันอีกทีหนึ่งเนาะโอเคไหม คราวนี้มาดูเวกเตอร์มั่งเวกเตอร์คืออะไรนะครับผมเวกเตอร์คือมีทั้งขนาด และก็มีทิศทางด้วยนะครับผม สรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับผม สเกลาร์ก็คือจะมีแต่ขนาดไม่มีทิศทางนะครับผมแต่เวกเตอร์เนี่ยมีทั้งขนาดแล้วก็มีทิศทางคือมีทั้ง2อันเลยนะครับผมโอเคไหม โอเคนะคราวนี้ สเกลาร์มีอะไรบ้างนะครับผมก็จะเป็นพวก ระยะทางนะครับผม อัตราเร็วเวลา มวลนะครับผม แล้วเวกเตอร์มีอะไรมั่ง มีการกระจัดมีความเร็วมีความเร่งนะครับผมอ้าวครูทำไมมันอะไรมันเยอะจังเลยเนี่ยแล้วหนูจะจำได้ยังไงนะครับผม โอเคครูจะบอกท่าไม้ตายครับผม แต่ว่าก่อนจะบอกท่าไม้ตาย อีกนิดนึงครับผมนักเรียนจะสังเกตหมวกที่อยู่ข้างบนของสัญลักษณ์ใช่ไหม หมวกที่อยู่ข้างบนของตัว S ตัว V ตัว A เนี่ยมันคือ การบ่งบอกว่าเอ้ยเราคิดทิศทางด้วยนะ โอเคไหม โอเคไหมแต่ถ้าไม่คิดทิศทางเห็นไหมมัน ระยะทางไม่มีหมวกนะครับผม เนี่ยไอ้พวกเนี้ยไม่มีหมวกอยู่ข้างบนแต่ถ้า มีหมวกอยู่ข้างบนแปลว่า คิดทิศทางด้วยนะ โอเคปะ โอเคนะ คราวนี้ นะครับผม <coughs> วิธีการจำ ว่าอันไหนเป็นเวกเตอร์อันไหนเป็นสเกลาร์นะครับผม ให้นักเรียนมองคำว่าความ ถ้าอันไหนมีคำว่าความแปลว่าเป็นเวกเตอร์ อันนี้วิธีการมองแบบง่ายๆ อันนี้เป็นสูตรของครูเองนะ ครูไปเรียนมาหลายที่อ่ะ ไม่มีที่ไหนบอกนะ อันเนี้ยครูแบบ ครูรู้อะไรครูก็บอกหมดแหละ สังเกตนี่ครูไฮไลท์ไว้ให้แล้ว สังเกตคำว่าความเร็วกับความเร่งใช่ไหม มันมีคำว่าความเพราะฉะนั้นจะเป็นเวกเตอร์นั่นเองนะครับผมแต่ว่า คำพูดที่เหลือนักเรียนอาจจะต้อง ไปจำเพิ่มเติมเองนะครับผมแต่ว่าถ้าเรียนบ่อยๆนะครับนักเรียนก็จะจำได้เอง คราวนี้มาดู <coughs> แบบฝึกหัดไม่ใช่แบบฝึกหัดละ ex นะครับผม ex นะครับฉันขับรถด้วยอัตราเร็ว3 เมตรต่อวินาทีใช่ไหมครับผมอัตราเร็ว คิดทิศทางไหมไม่คิดนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ จะสนใจแค่ขนาดขนาดก็คือ3 เมตรต่อวินาทีก็คือตัวเลขนั่นเองนะครับก็คือพวกตัวเลขนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดแบบนี้ครับผม ฉันขับรถด้วย ความเร็วนะครับผม ความเร็ว ความเป็น ปริมาณเวกเตอร์ใช่ไหมต้องบอกทิศทางด้วย ขับด้วยความเร็ว3 เมตรต่อวินาทีไปทาง ทิศเหนือนะครับผม แต่ว่าตอนคำนวณจริงๆก็คงไม่ใช่แบบนี้หรอกนะครับผมแต่ว่า เดี๋ยวมันเป็นยังไงค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้คือคร่าวๆเอาเป็นว่า เวกเตอร์มีทั้งขนาดแล้วก็ทิศทางสเกลาร์บอกแต่ขนาด นะครับผมสนใจแค่ขนาด คราวนี้ครูลืมไฮไลท์นะครับผม การบวกลบ ปริมาณสเกลาร์ แล้วก็เวกเตอร์หัวข้อใหญ่ ครูลืมไฮไลท์ไปได้ไงเนี่ย โอเค ปริมาณสเกลาร์นะครับผมเอาปริมาณ ทั้งหมดนะครับปริมาณสเกลาร์ ปริมาณสเกลาร์เอาปริมาณทั้งหมดนะครับผม มาบวกกันได้เลยนะครับผม มันเป็นยังไงมาดูกันนะครับผม ข้อ ex1 นะครับผม ฉันเดินทางไปทางทิศตะวันออกเป็นระยะทาง300 เมตรนะครับผมและเดินทางต่อไปทางทิศใต้อีก450 เมตร ฉันเดินทางได้ระยะทางเท่าใด ระยะทางเป็น เวกเตอร์หรือสเกลาร์ระยะทางนี่อยู่นี่ใช่ไหม แล้วถ้า <coughs> ระยะทางอยู่นี่ใช่ไหมครับผมระยะทางเป็นปริมาณ สเกลาร์ไม่ต้องคิดทิศทางเราสนใจแค่ตัวเลขใช่ไหมเพราะฉะนั้น เราสามารถเอาตัวเลขมาบวกกันได้เลยนะครับผมแต่ว่า วาดรูปซะหน่อยก็ดีนะครับผม เพื่อความสวยงามเขาบอกว่าเดินทางไปทางทิศตะวันออกทิศตะวันออกคือฝั่งไหนครับผม สมมติหันหน้านะ หันหน้า เดินทางไปทางทิศตะวันออก ตะวันออกคือด้านขวา ขวามือของเรานะครับผม ขวามือของเรานะสมมติให้อันนี้เป็นทิศเหนือนะ อันนี้ก็จะเป็นใต้ใช่ปะเหนือใต้เฮ้ย เหนือใต้ ออก north east west south โอเค เพราะฉะนั้น สมมุติให้ อันนี้เป็นทิศเหนือใช่ไหม นี่อันนี้เป็นทิศเหนือเพราะฉะนั้น อันนี้คือ ฝั่ง ตะวัน ออก นะครับผมตะวันออกจะอยู่ด้านขวามือของเรานะครับผมโอเค เพราะฉะนั้นเอาใหม่ นะครับผม ฉันเดินทางไปทางทิศตะวันออกนะครับผม ตะวันออกคือด้านขวาใช่ไหมเท่าไหร่300 เมตร และเดินทางไปทางทิศใต้อีกเท่าไหร่ครับ ใต้อีก450 เมตรนะครับผม ฉันเดินทางได้ระยะทางเท่าใดนักเรียนมีหน้าที่แค่ ระยะทาง ดังนั้น นักเรียนดูให้เข้าใจก่อนนะ แล้วนักเรียนจะได้รู้ว่านักเรียนควรเว้นช่องว่างไว้เท่าไหร่อะไรยังไงพอดี ก็คือตอนครูทำครูทดเลขไปเลยไงครูไม่ค่อยได้ เขาเรียกอะไรไม่ค่อยได้กะระยะระยะทาง เราจะสนใจแค่ตัวเลขครับผม ไม่สนใจทิศทางนะครับผมเพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถเอา300มาบวก450ได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้น นักเรียนเดินทางได้ เท่าไหร่750เมตรนั่นเอง โอเค ตอบแล้วนะครับผม เดี๋ยวให้นักเรียนลอกไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวคุณครูมา คือครูจะไปเข้าห้องน้ำนั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวให้ ลอก สักนิดหนึ่งลอกโจทย์ ลอกวิธีทำด้วยนะครับผม โอเคครับกลับมาแล้วครับ ก็วันนี้ครู ไม่ค่อยสบายนะตามจริงแต่ว่าก็ อยากให้นักเรียนแบบว่า เขาเรียกอะไร ได้เรียนกันนะครับผมก็เลย มาฝืนสตรีมนะครับผมโอเค เสร็จแล้วนะ ไปต่อเลยนะครับผมเมื่อกี้เป็นปริมาณสเกลาร์ต่อไปเป็นปริมาณเวกเตอร์ครับผม เวกเตอร์ต้องมีทั้งขนาดแล้วก็ทิศทางนะครับผมคราวนี้ไอตัวยากเลยเนี่ยเวกเตอร์เนี่ยเวกเตอร์เช่นนะครับผม เช่นครูมีเวกเตอร์ A นะครับผมขนาด 3 หน่วย 1 2 3 นะครับผมเวกเตอร์ A ต้องใส่หมวกให้มันด้วยนะครับผม คราวนี้เวกเตอร์ A 3 หน่วยแล้วก็เวกเตอร์ B อีก 4 หน่วยใช่ไหม กำลังไปทิศด้านไหนเนี่ย กำลังไปทิศด้านขวากันใช่ไหมครับ คราวนี้เขาบอกว่า กำหนดให้เวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ B อันนี้เรากำลังเรียนหัวข้อ การ บวกลบปริมาณสเกลาร์แล้วก็เวกเตอร์นะครับผม ซึ่งปริมาณสเกลาร์ก็คือ จับตัวเลขมาบวกกันได้เลย นะครับผมซึ่งก็ผ่านไปแล้วนะครับผมตอนนี้เรากำลังเรียนเรื่องบวกลบเวกเตอร์นะ นี่ปริมาณเวกเตอร์ถ้าจับเวกเตอร์มาบวกกัน นักเรียนก็แค่ เอาเวกเตอร์ A ครับผมเวกเตอร์ A ครูใช้เป็นสี ฟ้าแล้วกันตืด3หน่วยเวกเตอร์ A 3หน่วย บวกกับเวกเตอร์ B เอาเป็นสีม่วงแล้วกันตืดอีก4หน่วย นะครับผม โอเคบวกกันนะครับผม เพราะฉะนั้น เราจะได้เวกเตอร์ลัพธ์เวกเตอร์ลัพธ์คืออะไรเวกเตอร์ลัพธ์เขาจะกำหนดให้เป็นสัญลักษณ์ตัว R R แล้วก็มีหมวกอยู่บนหัวนะครับผม โอเคไหมเวกเตอร์ลัพธ์ ก็คือผลลัพธ์นั่นเองนะครับผมเวกเตอร์ลัพธ์ของเวกเตอร์ A บวกด้วยเวกเตอร์ B มีค่าเท่ากับ7หน่วยนะครับผม โอเคไหมมันมาจากไหนมันมาจากเอา เวกเตอร์ A ที่มีขนาด3หน่วยบวกด้วยเวกเตอร์ B ที่มีขนาด4หน่วยก็เลยกลายเป็น7หน่วยนั่นเองแล้ว เวกเตอร์ครูบอกว่าต้องบอกทิศทางด้วยเพราะฉะนั้น เวกเตอร์ลัพธ์ของ เวกเตอร์ A บวกด้วยเวกเตอร์ B ก็คือ7หน่วยทิศด้านขวานั่นเองนะครับผม โอเคไหม ครูแอบเขียนไว้ให้แล้วว่า R ใส่หมวกก็คือเวกเตอร์ลัพธ์นะครับผม เวกเตอร์ลัพธ์นะอ้าว แล้วถ้าเอาเวกเตอร์ A ลบเวกเตอร์ B ล่ะ เวกเตอร์ A ลบเวกเตอร์ B ล่ะโอเคเป็นยังไง เวกเตอร์ A อยู่ไหนเวกเตอร์ A อยู่นี่เวกเตอร์ B อยู่นี่นะครับผมจับมันบวกกันนะครับผม เวกเตอร์ A อยู่ข้างหน้า A จะเป็นตัวตั้งนะครับผม A อยู่ข้างหน้า A จะเป็นตัวตั้งตึ๊ดนะครับผม ลบด้วยเวกเตอร์ B คำว่าลบด้วยเวกเตอร์ B ก็คือเราจะกลับทิศมันนั่นเองนะครับผม เวกเตอร์ B ของเราเฉยๆเนี่ยมัน ทิศด้านขวาใช่ไหม ลบเวกเตอร์ B นักเรียนก็แค่กลับทิศมันครับผม กลับทิศมัน แต่ขนาดยังคงเดิมนะขนาดยังเท่าเดิมนะ อาจจะเขียน1 2 3อุ้ย อาจจะเขียน1 2 3 4เหมือนเดิมก็ได้นะครับผมแต่อันนี้เราจะเรียกว่า เวกเตอร์ลบ b ลบ b ก็คือกลับทิศนั่นเองนะครับผมโอเค อ้าวนี่ไงเขียนไว้แล้วนะครับผม เดี๋ยวขอลบกันนะตึ๊ดอันนี้ก็จะเป็นเวกเตอร์ b ของเราใช่ไหมเมื่อกี้ครูใช้สีอะไร เวกเตอร์ b ของเราคราวนี้เมื่อจับมันลบกันครับผม เมื่อจับมันลบกันไอ้ตรงเนี้ยที่มันมีเหมือนกันเนี่ยมันจะลบกันหมดไปนะครับผม ที่มันมีเหมือนกันมันจะลบกัน หายออกไปก็คือหักล้างกันออกไปและ เวกเตอร์ A ยาว3เวกเตอร์ B ยาว4เพราะฉะนั้นมันจะเหลือ อยู่1ใช่ไหม เหลือไอ้ที่เหลือเนี่ยครูใช้สี สีอะไรดีอะ สีเหลืองแล้วกันนะเหลือตรงนี้นะครับผมเหลือตรงนี้กี่ช่อง1ช่องนั่นเองนะครับผมเหลือตรงนี้1ช่องนะครับผม โอเคไหมไอ้ตรงนี้คือลบกันหายไปหมดแล้วนะครับผม ไอ้ตรงนี้คือลบกันหายไปหมดแล้วนะเหลือสีเหลือง1ช่องนะครับผมเพราะฉะนั้นอุ้ยครูใส่สีผิดสีเหลืองก็ได้นะครับผม นักเรียนจะใส่สีอะไรก็ได้นะเพราะฉะนั้นมันจะเหลือสีเหลืองอยู่1หน่วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวกเตอร์ลัพธ์นะครับผมก็คือ เมื่อกี้เราสั่งให้มัน เอา a ลบ b ใช่ไหมซึ่งก็คือผลลัพธ์ ผลลัพธ์ก็คือ จะเหลือขนาด1หน่วย ทิศด้านซ้ายนั่นเองนะครับผม โอเค คราวนี้ถ้านักเรียนไม่อยากวาดรูป ให้บวกลบกันตามปกตินะครับผมให้เอาบวกลบกันตามปกติเลย a คือ3 b คือลบ b ก็คือ ลบใช่ไหมลบใช่ปะ ลบ b ก็คือ4นะครับผม3ลบ4เท่ากับลบ1ใครที่ยังไม่แม่นเรื่องบวกลบนะครับผม กลับไปดูคอร์สปูพื้นฐานนะครับผมซึ่ง ครูให้เข้ากลุ่ม ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมโอเคไหม3ลบ4เท่ากับลบ1เพราะฉะนั้น มันก็คือยังไง ถ้าเกิดเอาบวกลบกันแล้วติดบวกเนี่ย นักเรียนดูนะ ถ้าเกิดเอาเวกเตอร์บวกลบกันแล้วติดค่าบวกแปลว่ามันจะมีทิศเดียวกันกับตอนเริ่มแรกนะครับผมแต่ถ้าเกิดเอามันมาบวกลบกันนะครับผมแปลว่ามันสวนทางหรือสวนทิศกับตอนเริ่มต้นนั่นเองนะก็จะเป็นแบบที่เราวาดรูปนะครับผม ถ้าเกิดมันติดบวกนะครับผมถ้าเกิดมันติดบวก มันจะ ทิศเดียวกันกับตอนเริ่มแรกเราให้ A เป็นตัวตั้งใช่ไหมแล้ว A มันมีทิศไปด้านขวานะครับผมถ้าติดบวกก็คือทิศจะไปด้านขวาเหมือนกับ A แต่ถ้าติดลบก็คือจะส่วนทิศก็คือไปด้านซ้ายนะครับผม โอเค เพราะฉะนั้นหรือจะตอบว่า เอาสีอะไรดีสีเริ่มหมดหรือจะตอบว่า1หน่วย ทิศด้านซ้ายก็ได้นะครับผมโอเคไหม หวังว่าคงไม่งงนะครับผม โอเคเหนื่อยจังเลย ครูว่ามันก็ นานพอสมควรละ โอเค อันนี้ก็คือ ที่สอนไปก็จะเป็นอะไรนะ บวกลบ ปริมาณเวกเตอร์กับสเกลาใช่ไหมครับถ้าเป็นสเกลาก็คือจับบวกลบกันได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเป็นเวกเตอร์เนี่ย อันนี้คือเรากำ ถ้าเป็นเวกเตอร์เนี่ย <coughs> ก็คือ จับบวกลบกันปกตินะครับผมแล้วก็ถ้าติดบวกก็คือจะมีทิศ เดียวกันกับตอนเริ่มแรกหรือทิศตั้งต้นใช่ไหม ถ้าติดลบก็คือสวนทางกันนะครับผม โอเค อันนี้ที่เราทำเนี่ยก็คือในแนวเดียวกันนะครับผมก็คือแนวนอนเหมือนกันหรือว่า เนี่ยที่เราคิดเนี่ยที่เราผ่านมาเนี่ยก็คือ แนวนอนเหมือนกันอาจจะเป็นแบบนี้ หรือแบบนี้ใช่ไหม แบบนี้ก็คิดเหมือนกันนะครับผม ทั้งหมดเนี่ย คิดแบบนี้หมดเลยนะครับผม คิดแบบที่เราเพิ่งเรียนกันเสร็จไปแต่ว่าในหัวข้อถัดไปครับผม มันไม่ได้ทิศเดียวกันครับผมมันเกิด เป็นอันนึงแนวนอนอันนึงแนวตั้ง คิดแบบไหนเดี๋ยวค่อยไป เรียนรู้กันใน คลิปถัดไปแล้วกันนะครับผม โอเคไหม แต่ไอที่เราเรียนผ่านกันมาเนี่ยก็คือ เวกเตอร์มันอยู่ในแนวเดียวกันนะครับผมโอเคไหม โอเคหวังว่าคงเข้าใจนะ สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ